สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามากัน อยู่ที่หมู่บ้านอะไรครับผม
บ้านดงมะกรูดจ้า
บ้านดงมะกรูดนะครับ
จ้า
ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเตี้ยจ้า
พี่เตี้ยครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่แปลงผักชีนะครับผม นี่นะครับผม ผักชีนะครับ แปลงนี้อายุกี่วันครับผม
30 มื้อจ้า
30 มื้อ
<laughs>
30 วันนั่นเองนะครับผม
30 วัน
ครับ ขอสอบถามหน่อยนะครับ กับประสบการณ์ที่ใช้สารโพลิเมอร์ R นะครับ ผสมปุ๋ยทำให้ปุ๋ยละลายช้าลงนะครับ
จ้า
ว่ามีความประทับใจอะไรบ้างครับผม ลักษณะของต้นหรือว่าใบเป็นไงบ้างครับ
ลักษณะ เฮ็ดให้ต้นผักแข็งแรง
ครับผม
ทนกับอันโรค
ทนกับโรค
กับแมง
กับแมง
จ้าแมลงต่างๆล่ะ
ครับผม
แล้วก็เฮ็ดให้ใบงาม
ใบงาม
ต้นแข็ง
นะครับ นี่คือลักษณะเดี๋ยวยื่นให้ดูหน่อยครับผม
นี่จ้า
นี่นะครับผม
จ้า
คือจังหวัดอุดรนะครับ แถวภาคอีสานเนี่ยเขาก็จะกินผักชีกันต้นประมาณนี้เนาะ
จ้า
คืออ่อนๆนะครับผม
อ่อนๆ
ไม่ยาวมากนะครับผม
จ้า
อายุประมาณ 30 วันก็เลยเก็บได้ละประมาณนี้นะครับผม แล้ววิธีการใส่ปุ๋ยล่ะครับ ใส่ปุ๋ยยังไงบ้างครับผม
ปุ๋ยใส่สองเทื่อ ต่อเดือน
ใส่2 ครั้ง
จ้า
ต่
ต่อเดือน
อเดือนเลยที่
จ้า
ว่าถึงเวลาเก็บพอดีนี่คือ2 ครั้ง
จ้าแต่ว่าที่
ก่อนหน้านี้
อั่นเราใส่เป็น ก็แล้วแต่ถ้าคือผักเราได้15 มื้อเราค่อยมาใส่ก็ได้
นะครับผมแต่ก่อนหน้าที่ใช้สารโพลิเมอร์
จ้า
R ผสมปุ๋ยทำให้ปุ๋ยละลายช้าเนี่ย ใส่กี่ครั้งนะครับ ถ้ามันจะได้แบบนี้ครับ
มันนั่นบางเที่ยบางงวดก็ใส่3-4ขึ้น
3-4 ครั้งเลย
จ้า
นะครับ ก็ท้าทายพอสมควร
จ้า
<laughs> นะครับ ครั้งนี้ก็ถือว่า มีความสุขกับสารโพลิเมอร์ R ของเรานะครับ ที่
จ้า
ได้ใช้กันแบบนี้ ตอนนี้เราก็คือเหลือแค่ว่า ไปตลาดเนี่ยเราจะได้กันกี่กิโล
จ้า
นะครับ
รุ่นตรงที่ว่าสิได้จักกิโล
แต่จากน้ำหนักต้นผักชีที่ พี่เตี้ยหยิบมาเนี่ย มีความรู้สึกว่ามันมีน้ำหนักไหม
แต่ว่าต่างก็แต่บ่ใส่โพลิเมอร์อาอยู่ แต่กี้น่ะมันสิเป็นเบาๆจ้าเราถอนขึ้นมาจั่งซี้มันสิบ่หนักมือเรามันสิบ่หน่วงมือเราแต่ว่าอันนี้มันสิเป็นหน่วงแหน่
เบาๆ แค่หยิบมาก็มีความรู้สึกว่าเขามีน้ำหนัก
จักหน่อย จ้า มีน้ำหนัก
ใช่ สังเกตจากใบนะครับ ตัวเล็กๆ ต้นไม่ได้ใหญ่นะครับ แต่ใบแบบว่าเหมือนต้นตัวสูงๆเลยครับ ขอบคุณมากๆครับผม
จ้า